ครับ ผมจะมาลองทำอย่างที่เขาพากันทำกันครับ เขาทำยังไงล่ะ เขาก็จะเสียบอย่างนี้ใช่ไหมครับ เสียบยังไง ไหนผมทดลองทำอย่างเขาสิ เสียบอย่างนี้เหรอ ทำแบบไหนก็บอกกันบ้างด้วยเด้อ นะครับ เสียบเข้าไป ดูของผมมันจะเป็นเข้าทำนองอย่างเขาไหม มันจะเป็นทำนองแบบเกิดขึ้นมา จะแม่นมันทุกข์มันยาก จั่งแม่นมันลำบาก เกิดมาเป็นคน ต้องอดทนปัญหาต่างๆ ตกระหว่าง ถึงคราวยามซวย โรคโควิดมันก็ระบาด แล้วยังไงอีกครับทีนี้ อันนี้มันก็จะตั้งอย่างนี้บ่ หรือว่ามันเสมอกันไหม มันเที่ยงกันหรือเปล่าเนี่ย นะครับ อันนี้ก็จะนั่น อันนี้ก็จะเสียบลงอย่างนี้ ใช่ไหม มันจะเป็นตุ๊กตาล้มลุกหรือเปล่าล่ะ หรือมันจะเป็นอะไรเนี่ย ต้องหักกลับย้อนไปดูคลิปเขาใหม่อีกแล้วมั้งเนี่ย มันไม่เป็นแล้วเนี่ย ทำไมมันไม่ล้มลุกล่ะ ไหน มันล้มลุกไหม มันไม่ล้มลุกเลย มันตั้งโจโคเลยครับ ถ้าเอาไว้นี่ล่ะ มันจะล้มมันจะลุกไหมเนี่ย มันทำไมมันตั้งโจโคอย่างนี้ล่ะ เสียบใหม่ โอ้ ขามันห่างบ่ หรือว่าผมไม่เป็นมวยวะ เขาเสียบทีเดียวได้เลยได้ของเขา นี่ มันต้องได้สิเนาะ โอ้ย มันไม่เป็นหรอกครับ เห็นไหม ตั้งเลย มันไม่เคลื่อนเลย